นิสสัน NAVARA Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรุ่นตัว E นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันครับ โลโก้สีโครเมียมนะครับ ตัดกับกระจังหน้าสีเทานะครับ สวยๆเลยนะ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight มีไฟเลี้ยว แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปีใหม่ๆนะครับ เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับ มีไฟเลี้ยวข้าง มีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ อันนี้มีโป่งหน้าโป่งหลังมาให้แล้วนะครับ สติกเกอร์ Black Edition เดิมๆอยู่ครบนะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ เป็นตัว E นะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแม็กไลเนอร์กันนะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆฉ่ำๆเลยนะลูกค้า น็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับนี่นะ คันนี้มีปุ่ม keyless ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ภายในเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดห้องเครื่องตรงนี้นะแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่แสนห้าเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นตัว push start นะครับ แล้วก็จอเป็นจอเดิมๆโรงงานนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ ที่วางแก้วใหญ่ๆสองอันเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ ตรงกลางเป็นเบาะผ้านะครับ ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ ข้างหลังก็กว้างขวางนะครับสำหรับนิสสันจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆใหม่ๆฉ่ำๆเลยนะครับข้างๆเดิมคันหน้าเดิมนะครับ เครื่องแห้งนะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนิสสัน NAVARA Black Edition คันนี้นะครับ ทางเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ทางเรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยกว่าคันนะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ